หลุดจอย Dualsense เวอร์ชั่น 2 รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามเข้ามารับชมกันได้เลย ข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ Best Buy ประเทศแคนาดา โดยที่รายละเอียดบอกว่าเป็นเวอร์ชั่น 2 ที่ปรับปรุงใหม่ และมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นมากถึง 12 ชั่วโมง เพื่อรองรับการเล่นเกมสำหรับเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นนาน แต่ไม่ได้ระบุว่าปรับปรุงในส่วนของอนาล็อกหรือไม่ เป็นข้อมูลที่หลุดออกมายังไม่มีการยืนยันจากทางโซนี่อย่างเป็นทางการแต่อย่างใด ถึงจะเป็นข้อมูลที่หลุดออกมา แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ออกมาเป็นข้อมูลจริง แต่สิ่งที่เกมเมอร์ต้องการก็คือ อยากให้ปรับปรุงเรื่องของอนาล็อกที่ใช้งานได้ไปได้ไม่นาน จอยก็ drift เองซะแล้ว เป็นสิ่งที่ควรปรับปรุงมากกว่าการปรับปรุงในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ซะอีก และจอย Dualsense ของเพื่อนๆ ใช้งานเป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนของผมนี่จอย drift ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องออกไปเคลมสักหน่อยเพราะว่าใกล้หมดประกันแล้ว ส่วนของใครที่จอย drift ไปแล้วแล้วใกล้หมดประกัน อย่าลืมรีบไปเคลมกันนะครับ เพราะถ้าหมดประกันแล้วจะต้องส่งซ่อมเสียตังค์อย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปละครับ บ๊ายบาย